สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ นะครับ คนเยอะมาก
จริง
แต่เหมือน โอ้
แบ่ง
คนเยอะมาก แบ่ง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 
อ่ะแบ่ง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 ผมอยู่กลางกันอยู่กลางกัน
อ่า ครับนานไหมอะ
ก็เยอะมาก
ร้อนเหมือนกันนะ
ไอ้นี่มาดูอะไรกันครับหรือว่า
อะไรนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เราต้องคุยอะไรกันเนี่ย
อะไรนะ
เราต้องคุยอะไรกัน นั่นดิ
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามารวมพล ไปโจมตีข้าศึก เพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ จะไปตีใคร
ไม่รู้
ทุกคนดู trailer แล้วใช่ไหมครับ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบจุนไหม เอาเลย
เคลมเคลมเลยเคลมเลยเลยเลย
เริ่มเลยเริ่มเลยเอาเลย เข้า character เข้า
จุนนะ
character อะ
จุนนี่เปล่าจุนนี่จุน
เอ้ยจุนนี่
ไม่
นี่
จิมมี่
เนี่ยคือผมจะบอกแล้วทุกครั้งที่มารวมพลเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไร
เอาคนลองลองก่อน
มาคำถาม basic มานานหรือยังครับ สองทุ่ม
มาตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้โหเฮ้ยจำได้เมื่อวานไปถ่ายคนนี้ก็พูดว่ามาตั้งแต่เมื่อวาน
ซ้ำวันนี้ซ้ำแล้วมุกซ้ำแล้ว
อันนี้ซ้ำมุกซ้ำแล้วไม่
อ๋อไม่คือเมื่อวานเรา
เมื่อวานเขาก็
ว่าเรามี shooting
เราไปออกกองแล้วก็
ใช่เราไปออกกองใช่
ใช่กับไลค์ยู
เห็นนะบางคนหน้าอ่อมแล้วอ่ะ
เออ
อยู่หน้ามอไม่ไหวแบบเป็นแบบ
นี่เรา เรานั่งอยู่หน้ามอกับผู้กำกับนั่งดูเลยใคร
เฮ้ย เนี่ยเราเล็งเลยว่าเออคนนี้ดูไม่ไหวแล้ว
รู้ ผมดูอยู่
ฮัลโหล
อะไรนะ ก็ไม่เถียงครับ
ก็เก่งก็เก่งครับ
เก่งทุกคนเลยเมื่อวานจริง
ฮัลโหล โย ฮะฮะอ๋อโอเค
แนะนำตัวแนะนำตัวอ๋อแนะนำตัว
อ๋อมันต้องอยู่ใกล้ๆอ่าได้
อ่าแนะนำตัวมา
ได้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 
เริ่มที่ฝั่งนี้
โอเค ไม่ไม่ติด
แนะนำตัว
อะไรครับ
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัว
แนะนำตัวอ่าแนะนำตัวแล้วตามด้วยตัวละครแล้วกันไหม
อ่ะตัวละครแนะนำตัวแล้วตัวละครนะครับ
ครับเริ่มที่
โอเค
เลโก้แล้ว
และเลโก้ไง
แนะนำตัวนะตัวละคร
แต่วิ่งมันอีกแล้ว อุตส่าห์วิ่งหนีมาฝั่งนี้
หัวเราะ
แต่เริ่ม อันนี้ตามตามอายุในเนื้อเรื่องอ่าตามอายุในเนื้อเรื่องตามอายุในเนื้อเรื่อง
ไป
ไปคุณคุณพ่อ
อันนี้เริ่มจากเด็กสุดเหรอ
ว้าวเล่นแต่เด็กสุดเหรอ
หรือเรียกว่าแก้วแก่สุด
เอา
อ่าเริ่มจากเด็กสุดก็ได้ เฮ้ยไม่ไม่เริ่มจริงเหรอ
เริ่มจากเด็กสุดเหรอ
เออไม่เริ่มจริงเหรอ
อ้าว
อ่าไม่เริ่มไม่เริ่มไม่เริ่มเอาเอาฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เด็กสุดของฝั่งละทั้งสองฝั่งก็เด็กสุดหมดสวัสดีครับผมเอนะครับรับบทเป็นน้องโป้ครับ
ว้าวหัวใจพี่โป้
น้องโป้
สวัสดีครับวิลเลียมครับรับบทเป็นเทมครับผม
ครับสวัสดีครับผมตุ้ยรับบทเป็นเปเปอร์ครับ
สวัสดีครับพงษ์นะรับบท
เอาไม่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 
สวัสดีครับพาวรับบทเป็นดีเลนครับผมเอารักแน่นะ
นี่
เออ
นี่
สวัสดีครับเลโก้นะครับรับบทเป็นพี่นาโนครับ
จบแต่ทุกคนดู teaser แล้วใช่ไหมครับ เราจะมาถามกันแล้วนะว่าใน teaser แบบทุกคนประทับใจช็อตไหนกันบ้าง
อ่ะตอนไหนตอนไหนไม่สุดดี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 มากดีดี
อะไรนะ ตอนดีแลนเอ่ออุทานคำนั้นออกมา เชม you so animal เดรัจฉานมาก มารุนไฟไม่ถูกใจอย่างนี้ ถูกต้อง แต่คนก็ชอบเยอะนะที่แบบโอเตะ
ไม่แปลกๆ
ไม่มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับอ่ะมีฉากไหนอีกไหมจุ๊บเม่งจุ๊บเม่งจุ๊บเม่ง
อ๋อจุ๊บนี่
จุ๊บเม่ง
นี่จุ๊บเม่งจุ๊บจุ๊บเม่งจุ๊บเม่งเป็นหมาปะไม่ก็จริงๆมันบอกบอกได้ไหมเอา
เออ ได้ไม่เกี่ยวนะ อะไรนะครับเนี่ย ไม่
ผมกระซิบข้างกระซิบเฉย ซิบกระซิบเห็นคุณกระซิบกันผมก็เลยกระซิบบ้าง
อ๋อ
อ่ะคุณจะบอกอะไรครับ
ไม่จะบอกว่าไอซีนจุ๊บเหม่งที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยก็คือแบบ เป็นซีนที่ จะพูดอะไรลืมอ๋อ ไอซีนจุ๊บเหม่งก็คือเป็นซีนที่แบบว่า จริงๆมันไม่มีในในในสคริปต์นะครับ อันนี้เริ่มงงแล้วกี้อะไรอยู่
เอาแบบ improvise ไงแบบสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง
ก็เขาบอกว่าให้ทำอะไรก็ได้เหมือนคนรักกันนะครับ อินพไว้อะไรนะ ไม่บอก จะ on อยู่แล้ว
นี่
จะไปดูไปดู
ครับผม แต่อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเราจะมี first อี พี ใช่ไหมครับทุกคน มีใครจะไปบ้าง first อี พี ไหนดูหน่อย ครับคุณต้องไปอยู่แล้วครับคุณโป
อ่าพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยอวยพรให้กดบัตรให้ทันหน่อย
อะไรนะ ช่วยกดบัตรก่อน
ช่วยกดบัตรหน่อย
ช่วยกดบัตรหน่อยได้ไหม
อวยพร
อวยพร
ไม่พอยังให้พี่ตุ้ย
เรามีนี่อยู่แล้วไงตัวอวยพรเนี่ย
ไม่ไม่อันนี้ของ
อวยพรแมน
LYKN เก็บไว้ให้ LYKN ของวงมาบ้าง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ อันนี้เป็นตัวนำวงมาด้วยป่ะ
<laughs> ก็ขอให้ทุกคนกดบัตรทันนะครับ ก็ บัตรจะเริ่มกด สิบโมงนะทุกคนรู้ใช่เปล่า ก็อยากให้ทุกคน คือถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือดู teaser อีกสักรอบหนึ่งก่อน แล้วพอ teaser จบปุ๊บ แล้วก็กดบัตรเลย มันจะทำมันจะได้ เพราะว่าเพลง
มันจะเพิ่มความอยากหรือเปล่า
ใช่ เพราะเพลงใน teaser ค่อนข้างเพราะ
ทุกคน
เขาไม่เข้าใจผมครับ
อยากอยากฟัง
ทุกคนไม่ต้องรีบนะ
อันนี้แหละสวัสดีซีดักฮัลโหลโอเค
ถ้าเกิดทุกคนกด ทุกคนไม่ต้องรีบกดบัตรนะถ้าเกิดเรากดบัตรไม่ได้เราก็ไม่ได้ไป
จริงครับ อะไร
คือคือถ้าแบบสมมตินะ first อี พี แล้วแบบปึ้งไปเนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงแล้วคนเต็มเนี่ย อยากร้องเพลงให้ฟังเลยใน first อี พี อ่ะ ช่วยกันหน่อยได้ไหมช่วยกันหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าวันนั้นเต็มเร็วเนี่ย พี่เอสเนี่ยจะมีของพิเศษให้ทุกคนด้วยใช่ไหมครับ
ไม่คือทุกคนได้ยินเพลงใน trailer ใช่ไหม
อ่า
Oh my god
ถ้าอยากฟังอ่ะ
เออ
ใครร้องอ่ะ
ก็แค่มา
<laughs> จบ
อืมแค่นี้แหละไม่มีอะไร
อะไรนะ ถ้ากดบัตรไม่ได้ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ถ้ากดแบบไม่ได้เราก็สามารถเอ่อดูได้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าเวลาสองทุ่มครึ่งและ
เออ
ชมย้อนหลังได้ผ่าน Netflix เวลาสามทุ่มครึ่งไง
เออ พะโถ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม หรือทุกคนอยากให้พี่เอสออนไหมเหมือนในไลฟ์เมื่อกี้
เอ่อได้รับสายมานะครับว่า สลับฝั่งกัน
คุยสู้กันฝั่งนี้เดี๋ยว
สลับฝั่งกัน
สลับฝั่ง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 
นี่ อะไรนะเขาคุยกันเหรอ
เหลือเราที่อยู่ตรงกลาง
สลับ
ไม่ไม่ ไม่แต่ถ้าเกิดจะสลับฝั่งต้องสลับไม้ด้วยเดี๋ยวไม้ขาด
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวไม่ค่ะ
ฮัลโหล
เพราะว่าไม้มันบอกว่าระยะห้าเมตร
มาเร็วฝั่งนู้นเหงาแล้ว
อ่าไปฝั่งนู้นเหงาแล้วครับ
ฝั่งนู้นเหงาแล้ว
อ่า
อะไรนะ อะไรนะ
อ่า
Very good
จุนนี่เป็นคนดีไหม
ไม่ได้เครื่องใหม่
จุนนี่เป็นคนดีครับแล้วก็เป็นคนหล่อเลย
เฮ้ย
อันนี้อยู่แล้ววะแน่นอน
หล่อไหมครับ
ฮะ
ขอบคุณมากเลยครับทุกคนที่ support
จุนนี่จีบยากหน่อย จุนนี่เหลี่ยมเยอะอะไรนะ จริงๆจุนนี่ก็ง่ายอยู่ จีบง่าย จีบไงก็ติด อะไรนะ
ไม่เหมือนเปเปอร์นะเปเปอร์จีบยากนะ
เฮ้ย
อะไรครับจูนี่
แหมแหมแหม
อย่ามาพูดไอ้ตุ้ย
อย่าให้ฉันต้องพูด
อ่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่บังเอิญ
อันนี้อะไรร้องเพลงกบเกลื่อนปะเนี่ย โอ้ย
ขออุบไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่า
ไอ้นี่ร้องไม่ได้ไง
เปเปเปอร์ในเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะ
เราไม่
เฮ้ยว่าใช่ไหมอย่างว่า
คุณ คุณดูหน้าพี่เอโกะด้วยนะ
อย่างว่า
ว่า
คุณ
เอาจริงเมื่อกี้
คุณดูหน้าพี่เอโกะด้วยครับ
ไม่ผมรู้ว่าทำอะไรอยู่ครับพี่เอโกะ
โอเคโอเค
เอาจริงเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเกือบหลุดแล้วเหมือนกัน เมื่อกี้เกือบหลุดเรื่องเปเปอร์แล้ว
โอ้ยหลาย channel มากไม่ไหวแล้วขอ in-ear
ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้
เออ
กลัวกลัวไม่ได้ยินกัน
ครับร้อนไหมร้อนไหม
ร้อน
ครับ
เดี๋ยวเป็นแฟนให้
โห เล่นกี่คนแล้ว
ร้อนเดี๋ยวเป็นแฟนให้
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยนี่
อะไร
อันนี้เขาลามปามไหม
ทำไมครับทำไมผมไม่เห็นอธิบายบ้าง
ไม่ ไม่ก็ให้ไปดูใน trailer ไง
อ๋อ
เออ
ฝาก trailer เลย
เนี่ยนี่คุณคุณดูดิคุณดูดิอ่ะเทมคิสโก้เนี่ย
ไม่เขาเขียนว่าเทมคิดถึงโป้อะไรอย่างเงี้ย
เขียนว่าเป็นเทมคิส
อ๋อเหรอโทษโทษ
ไม่รู้หลายหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะมากเลยตอนนี้
ฮะ
หลายอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ
ตื่นเต้นไหม
ครับผม
และ
อยากดูแล้วยังไม่ได้ดูเลย
อ่ะเอาเป็นว่าถามพวกเราแล้วกันว่าตื่นเต้นไหมจะถึงแล้ว อี พี แรกตอน teaser ปล่อยไปตื่นเต้นไหมอ่า ใครไม่ค่อยได้พูดครับ เอ่อ ใครดีดีแล้ว อะไรตื่นเต้นไหมครับ
ที่สุด
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวสังคมจะหันมาชอบผู้ชายแบน
เออ ดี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  คือทุกคนนี่อยากโดนขอโทษนะอยากโดนคุณด่ามากเลยนะ
จริงๆผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับทุกคน ผมเป็นเด็กน่ารักเรียบร้อย
จริงครับ
รักสะอาดรักสังคม
ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาบทเขาบทเขาบทปกติต้องด่า
ไม่พี่ดีแลนด่าด่าหนูหน่อยด่าหนูหน่อย
น้องโป้ น้องโป้อย่าอ้อนพี่แบบนี้
อันนี้อันนี้ดีแล้วหรือโฮมเนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นไอโฮมนะ
ดีแล้วเสี่ยวมาก
อันนี้ไม่ใช่ดีแลนด์อันนี้โฮมเลยนี่โฮมโฮม
ถ้าหงปกติมาก
ไม่ไหวแล้วนะ อ่ะใครใครอยากพูดไหมครับ
ไหนมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ มีไหนว่าไง ว่า LYKN อ่า LYKN รู้สึกว้าวกับการประทับอะอะไรนะ
ไม่เอาไม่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 เขา เขาถามว่า
อธิบาย
เราว้าวกับการ skill การแสดง member คนไหนเป็นพิเศษไหมแบบว่าเพราะว่าเราเป็น
ย่า
อ๋อ
เรื่องแรกที่แสดงอะไรอย่างนี้
อ่า
อ๋อไหน อ่ะผมผมก่อนแล้วผมก่อนแล้ว ผมว้าวกับน้องน้องผมเองเนี่ยคนนี้คนนี้คุณอะไรนะชื่ออะไรนะ โทษโทษแกแก
จะชมอยู่แล้วมา
ไม่วิลเลียมเก่งนะเพราะว่าตอนเวิร์กช็อปด้วยกันก็คือแบบตอนเวิร์กช็อปด้วยกันยังขำๆอยู่เลยแต่พอเข้าซีนนี้แบบเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆเดือนสองเดือนผ่านไปแล้วพอได้เข้าถ่ายจริงๆก็คือแบบเหมือนเห็นเป็นอีกคนหนึ่งเลยดูไม่ใช่วิลเลียมแต่พอเข้ากล้องปุ๊บกลายเป็นเทมอะไรเงี้ยมันดูแบบเหมือนมันสวิชได้เลย
เออ นี่ อ่า
เรียกว่า professional อยู่
เออไม่ใช่แล้ว
เนี่ยเหรอ
กลับกันทุกวันเนี้ยผมเห็นพี่นัทเป็นจุนไม่เห็นเป็นพี่นัทอีกเลย
เอาเอาดีๆลืมนัดไปแล้วเหรอ
เอ้ยไม่อ่ะ
เอ้ย ว่านาโน
นี่นี่เขามีคำถามนี้อยากอยากอยากให้ได้ยิน
ยังไงครับ
เขา <coughs> ถามว่าพี่นาโนจีบได้ไหม
เฮ้ยแล้วจีบได้ไหม
ไม่ได้
เอ้ย
เขาบอกเขาบอก
ในเรื่องมีแฟนหรือเปล่าเนี่ยชัวร์เลย
อ้าว
นาโนมีแฟนหรือเปล่าในเรื่อง
เอาละ
คุณต้องตั้งโต๊ะข่าวแถลงการณ์นะเนี่ย
น้องนาโนครับ
ไม่เล่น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 ถ้าจะเล่นเล่นแค่นาโนเลโก้ไม่เล่น อ่าถ้าเกิดจะจีบก็อ่าถามพี่ในวงถ้าพี่ในวงอนุญาตก็ก็มาครับ
อ๋อ
อนุญาตดีไหมนะ ให้ดีเหรอดูดิเขายังไม่อยากให้น้องมีแฟนเลยเห็นไหม
แม่ ถ้าเลโก้มีได้
อ๋อ
ถ้าเราทำได้ ถ้าทุกคนทำได้ แอนนาเสือก็ทำได้
อ๋อ Miss You Too อีกแล้ว
ไม่ชื่อ ไม่ชื่อทู
Miss You Too
ไม่ชื่อ
อยากเห็นโลโก้ตัวเอา
รถก็
เอ้าเลโก้ยังไม่โซเอาอีกเหรอ
เฮ้ยเอาดีๆเลโก้ ตามไม่ทันนะเว้ย ไม่เห็นบอกกันเลย
อ่าผมผมผมเปลี่ยนเรื่องให้เอาเป็นว่าคนมาเยอะขนาดนี้แล้ว มาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า
เออ เอ้ยเหมือนคุณรู้ใจ
แน่นอน มาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่าแต่ว่าเราจะถ่ายแค่หกคนพอโอเคไหม เราเล่นเราเล่นครับมาถ่ายรูปกันดีกว่า
ถ่ายตรงไหนอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวคือคนมันเยอะงั้นเรา ถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ Photoshop
เออ
เรื่อยๆครับเขาบอกเข้าไปตรงนี้เลยครับ
พาไปตรงกลางเลยครับ
เอาจริงปะ
อ่ะไปเด็ก
เฮ้ย
จริงไปเลย
ได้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 
ไปแถวมาเหรอ
ใช่ครับ
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาจริงว่าอยาก
แล้วเราย่อไง
อยากถามเหมือนกันว่าวันนี้ทุกคนได้อะไรไหม
แล้วเราย่อ
ได้ดี
ครับผม
สวัสดี สวัสดีจ้า
ย่อลงเพราะว่าเราค่อนข้างจะคนเยอะย่อลงย่อลง
ยังไงอ่ะ
ย้อนลงหน่อยหนุ่ม
ย่อลงโอเค
โทษโทษ สูงอะไรก็ได้เหรอ
เห็น อ่าฮะ สวัสดีครับขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับโอเคได้เลยได้เลย โอเคเห็นไหมฮะ โอเคทุกคน
อะไรนะ หนึ่งโอเคแป๊บ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้คุณรีบเกิน
โอเคครับ
มีแล้ว
เจนนี่
เรามีอะไรจะพูดถึงแฟนซีรีส์ที่เป็นอินเตอร์ไหม International
I love you
จบ
ครับผม
หนึ่งสองสาม เฮ้ ถ่ายรูป
เฮ้ย
ขออีกที ThamePoSeries
โอเคพูด
ซีรีส์และฉีกยิ้มด้วยซีรีส์
โอเค
ซีรีส์
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม ThamePoSeries พร้อมกันนะครับโอเคไหมเก่งมากนาตาลาสุดมานะครับผม
หนึ่งสองสาม
เช
ขอภาพนิ่ง
ภาพนิ่งอีกทีหนึ่ง
ภาพนิ่งอีกหนึ่งที
มานั่งก่อน เมื่อกี้ดันดุกดิกไง
นี่ถ้านิ่งไม่บอกให้ผม
อันนี้แบบต้องนิ่งเลยนะอันนี้นิ่งจริง
ห้ามขยับนะทุกคน
อันนี้ต้องนิ่งเลยนะผมหนึ่งสองสามปุ๊บนิ่งจับ เยอะเลย มามา เอาดีๆแล้ว อ๋อโอเคโอเคมาภาพนิ่งนะครับ ขอบคุณครับ
คนเยอะมากคนเยอะมาก
เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ
หวังว่าหวังว่าจะได้เจอทุกคนใน First อี พี นะครับโอเคไหม
แล้วถ้าแบบสมมติคนเยอะงี้เนี่ย Final อี พี อาจจะเจอกันอีกรอบก็ได้ ใช่ไหมครับ
ไปไป
ได้เลยฮะ
คือไปครับใช่
อะไรนะ fan con เฮ้ย
fan con คืออะไร
fan con ไงคนได้เห็นแบบ My School President หรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ไปด้วยกันอยู่โห
อ๋อเยี่ยมเลย sorry bro เอาเป็นว่าจุดหมายใกล้สุดตอนนี้คือ first อี พีก่อน
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันเยอะๆนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนอันไหนพี่ใหญ่ อวยพรหน่อย
พี่ใหญ่
ให้โอวาท
อ๋อครับผมก็ขอให้ทุกคนได้บัตรตามที่ต้องการ
เฮ้ยขออ่อนๆได้ไหม
เร็ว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  เร็วพี่
เร็วเร็วเร็วไม่เอาเสียงนี้ฟังเบื่อแล้ว
โอ้
อ่า
เร็วเร็วผมบอกแล้วคุณโดนแน่เลยผมเอา
ไลฟ์ ไลฟ์ไลฟ์เมื่อกี้ถือว่า warm อันนี้ของจริง
บอก
ไม่แต่คนตรงนี้น่าจะไม่ดูไลฟ์เมื่อกี้
ก็นี่ไง คุณประเมินพวกเขาต่ำไปหรือเปล่าคุณเอส
อ่า
อ่ะเออนำนำให้ได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่า ขอขอให้ทุกคน
ขอให้ทุกคน
ได้มาเจอกัน
ได้มาเจอกัน
วันที่สี่สาม
วันที่
มาหาน้องเอส
นะครับ เอาอีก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  อยากเห็นโฮชีอ้อนบ้างอะ
เฮ้ย เมื่อกี้ใครอยากจะขอบคุณผมบัญชีผม โอนมาได้นะครับ อะไรฮะอะไรนะอะไรนะ
จูนี่จูนี่บ้างจูนี่อ่ะ
เฮ้ยจูนี่
จูนี่
อุตส่าห์อยู่เงียบๆแล้วโถเอ้ย
เยี่ยมแม่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ได้ข่าวว่าเราแพรวพราว
บ้าน่ะพี่พี่แรก
ชวนแฟนสาวไปดูหนังมาเชียร์
ไอเราก็แฟนเยอะซะด้วยดิ เอาแบบไหนดีอะ
อ่าเร็ว เอาแบบที่คุณชอบอ่ะ
เอาแบบไหนชอบแบบไหนขอแบบ
ชอบแบบนี้ก็บอกไหม
อะไรนะ
ชอบแบบนี้
ชอบแบบไหนนะ
ไม่ชอบกำลังจะพูดโอ้โหพูดแย่งเล่น
ขอโทษขอโทษ
เอาแบบไหนดีเอาแบบไหนดี ชอบทุกแบบเลยก็ เอาแบบอ้อนแฟนพอ
อ่ะรอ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 
เอ่ออย่าลืมมาเจอกับนัทนะครับผม วันที่เท่าไหร่นะตุ้ย
สิบสามสิบสาม
อ๋อสิบสามธันวากดบัตรวันที่หนึ่งนะครับ
กดบัตรวันที่หนึ่ง
ขอให้ทุกคนกดได้นะครับ เจอกันนะครับ
เฮ้ยยังไม่เห็นน่ารัก เลย
first อี พี นะครับ วันที่สิบสามนะฮะ
ยังไม่น่ารักเลย
กดกดที่ไหนครับกดที่ไหน
กดได้ที่ Thai Ticket Major นะครับ
อ้าว
เขามาในธีมหล่อไงคุณมันน้องโป้อะ
ฝากด้วยนะครับ
พี่เทมล่ะพี่เทมพี่เทมทำยัง
บอกเลยว่าคนนี้หนักสุดเลย
อันนี้อันนี้อะไรครับคุณบิว
น้องเทมครับ
คุณไม่มีเร็วครับตอนนี้กล้องแปดร้อยห้าสิบหกตัวจับไปที่คุณแล้วคุณคุณคุณเทม
น้องน้องลูกเทมน้องลูกเทม
ให้น้องตุ้ยช่วยหาคีย์ไหมครับ
ไม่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 ต้องไม่ไม่ต้องพูดคำนี้ด้วยพี่เทมตามพี่ละ
เออมา ตาม feeling ตาม feeling
เร็วเดี๋ยวนี้คนเขารอคุณอยู่เนี่ย
ขอโน้ตขอโน้ตหน่อย
น้องตุ้ยมาให้โน้ตหน่อย
อ่ะ
มาให้โน้ตน้องเทมหน่อย
คือวิลเลียมเสียงสูงไงก็ต้องแบบขึ้นไปหลายคีย์หน่อยอ่าตรงนี้ G sharp minor seven ทำเถอะ
สคริปต์ด้วยมาสคริปต์
skip ด้วย
มาคริปต์มา
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว มาขอให้ทุกคน
ขอให้ทุกคน
มาหากันเยอะๆนะ
มากันเยอะๆนะ
เทมน่ารักไหมยังไม่ได้พูดเลยเอาพูดสิเทมน่ารักไหม
เทมน่ารักไหม
น่ารักไหมจ๊ะ
ครบแล้วปะ
โอ้โห
นาโนยังไม่ได้พูดเลย
มาเลย
นาโน
โอเคเอาฝากถ่ายรูปออกมาด้วย
นาโนเร็วสักหนึ่งเร็วสักหนึ่งขอแบบหล่อ
อ่า
ๆอย่าแมนขอแบบพี่พี่โก้
คือจริงๆอ่ะเหลือสองคนคือแครอทกับหัวหอมหัวหอมยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะหรือคุณจะรวบด้วยกันเลย
ผมทำไปเยอะแล้วคุณไม่เห็นหรอที่ผมทำทั้งหมดเนี่ย
ไม่เห็นคือจบ
ใครจะไปเห็น
มาอ่ะทำด้วยกันไปเลยพูดทีละประโยคอ่ะไปพี่พงษ์เริ่มเลยโตกว่า
Hello. Yeah, English, y'all.
Hi.
What are we doing on the thirteenth of December?
I don't know. Um, let me think first.
Hmm?
Um, maybe like, um, like you know, my the gravity train platform. Next station Siam. Yeah. Like, thank you. I'm fine. Thank you. And you?
Do you mean ThamePo the series?
Yeah.
Ah,
The first beat,
Yeah.
first E P screening.
Yes.
the first beat.
Yeah.
Oh my gosh, can you explain?
เร็วครับจะหมดเวลาแล้วครับ
The ticket, the ticket will, oh.
เออ
Ticket. The ticket will be on sale on the first of December at Thai Ticket Major.
What time? What time?
Uh, ten A M You can, you can, you know, cop that ticket.
Yeah, ten in the morning. Okay, everybody set the alarm.
Yeah.
All right.
Yeah, and the event will be at the uh, it will be on the thirteenth of December
At
at
the S S Cinemas.
S S Cinema Central World.
Yeah. Oh, wow.
อ่ะอ่ะผมขอแบบภาษาอังกฤษหนึ่งทีแบบปกติแล้วกัน เพราะว่ามีแต่คำถามเต็มไปหมดเลยที่จ้องมา inter fan มีแต่คำถามตอนนี้ sorry sorry
Uh,
อ่ะเร็วๆหนึ่งทีจะหมดเวลาแล้วครับ
okay, so so we hosting an event called ThamePo the Series, the First Beat, uh, at S S Cinema Central World on the thirteenth of December. <laughs> It will be uh, uh, the first E P release, and we could watch together. Uh, the ticket will be on sale on the first of December at Thai Ticket Major. You can cop that ticket and meet at meet us at the tenth, the, the, the thirteenth of December.
มันติดแถวนะเออมัน
Yeah, yeah, ติดแถวติดแถว
มันติดแถวมันติดแถวเออ
Yeah, we hope to see you.
Yeah.
Yeah โอเค ก็วันนี้ต้องไปแล้วนะครับทุกคน
สนุกไหม
bye bye
Bye.
ขอให้เจอกันที่ First อี พี โอเคเปล่า
ขอให้กดได้นะครับ Good luck to everybody, okay? Wish you all the best.
โอเค
<laughs>
มานักแสดงนักแสดง ThamePo ขอบคุณครับหนึ่งทีที่ทุกคนมาหาเรา อ่ะหนึ่งสองสามขอบคุณครับแล้วเจอกัน
หนึ่งสองสาม